เจ้านะ สำบายดีพี่น้อง
ฮะ
สำบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เจสซี่ยังกินนมพี่น้อง พ่อมาเมื่อคืนนี่สิเมื่อหรือบ่จักอะเจ้าสิเมื่อบ่เฮ้ย
เออ
มาเมื่อคืนนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมีเวียกด่วนพี่น้อง
มาคืนนี่บัดสิเมื่อเลยอีกแหละอะโก้ย
บ่พอข้าว
มาคืนนี่เพิ่นมาเด็กพี่น้องเอ้ยมาฮอดเด็กเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ลูกก็หายแหนมคืนจักเป็นหยังเจสซี่บ่อยู่
มาก็บ่พอข้าวพี่น้องเอ้ยบ่เครื่องมันดีเดี๋ยวนี้เงียบกันเลย
แบ่งเอาของกินนะ
นะ
แบ่งเอาของกินในตู้นะหนังเฮ็ดนั่นเลย ขวดจิโร่นะเอาเมื่อโลดขวดจิโร่นะ
ชกมือนี่
ขอยสิอั่นสั่งเขามาขัวไว้ใหม่ดอก เมื่อหรือจะสิท่านเวียกนะ คอยได้ขี่รถนะ เขาว่านั่นได้เขาให้เมื่อบ่ กินลูกกินกินลูกก็ยังกินนมอยู่นี่เสียคงกินให้กะ เขาแจกให้เมื่อบ่ สิได้กลับเลยพี่น้อง มาบ่พ่อเขา คอยเด้อขี่รถเมื่อหาเด้อเอาลูกกินนมอยู่พี่น้อง ตายแล้ว ทิศหน้าสิได้ลงมาอยู่บ่คันนั้นนี่นะ ตายเลยเรียกบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ มาบ่ได้พอ ยังตดบ่ทอยเหม็นซ้ำ ใส่ลูกใส่อีพ่อสิเมื่อปะแล้วลูก พ่อสิเมื่อปะแล้ว โอ้ยมาหาบ่พอเท่าใดแล้วเนาะได้เมื่ออีกแล้วตายแล้ว แต่งเครื่องปุบปับปุบปับไปตื่นมาปัด ให้เปลี่ยนเครื่องนุ่งเครื่อง
เรียกข้าวแล้วแบบนี้แหละ
ตดกับบ่ไหวเหม็น
นี่แหละมัน
หาเอาของกินนะลูกกินนมนี่บ่ได้ไปแต่งให้ซ้ำได้นี่ โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อีหลีนี่
ลักษณะ
ปี๊บพี่น้องเอ้ย
มานะ อ้าวอยู่เท่าลืมสายสาร
จักสิไปต่อตัวใดต่อพี่น้องเราเบิ่งเราส้มต่อไปอันนี้นะเมื่อแล้วมาเมื่อคืนนี่ มื่นตากับแม่นเมื่อโลดเอาโก้ย ขับรถมาตั้ง2 ชั่วโมง มาแล้วก็มื้ออื่นเช้าแล้วก็เมื่อ
ตะเล็ดอีหลอย
เออเล็กตะเล็บอีลอยมาไว้เด้อ ลูกก็ทันได้ตื่นนอนซ้ำ มาลูกก็หลับ
เสื้อเนี่ย มือนะ ส่งนะ
มาลูกก็หลับ บัดเมือลูกบ่ได้ตื่นซ้ำ มาบอกลูกนะ เอาเด้อ ของกินนะ เอาเองเด้อ บ่ได้หาให้ส่ำใดนี่ คนกินนมนี่ นี่หลาน ลูกบ้านสิเมืออีกแล้วฮะเอ้ย
ไปเมือเวียกนำลุงปะ เมือบ่
จิลมจิโล
เอาขนมนี่
ให้เพิ่นแบ่งของกินมื้อกิน มีคนน่ะยาก ซื้อกะแพง ซื้อพี่ไคกว่า คันมีก็เอาเมือ คันบ่มีก็บ่ได้เอาเมือ คันของกินมีกะ เฮาก็สิสั่งมาใหม่จิโลกะ สั่งมาขั่วไว้อีก ข้อยสิสั่งมาขั่วใหม่ เขาจิโลนะ เอาโลดแบ่งเอาเห็ดนะ หนึ่งเห็ด เอื้อยเอามาให้วานนี่แหละ จักโมงละ ค่อยเด้อ ขับรถนะ สิมาแต่พร้าวเด้อ
อันนี้ก็แล่นไปอันนั้นก่อนได้นี่นะ
ไปเวียกพู้น
แล่นไปสแกนลายมือก่อนแล้วมาอาบน้ำ
ไปสแกนลายมือไว้จะมาอาบน้ำ ไป บ่อนเฮ็ดเวียกกับอันห้องมันก็บ่แม่นสิไกลปานใด กินลูกกิน พ่อสิเมือปะอีกแล้วนี่ มาอีก
เฮ็ดเวียกแล้วให้เขา
อ้ายเขามันเจ็บนมลูกเสียนั่นน่ะ คันมันแข็งแล้วออกมาไว้ช่องลุ่ม เอาแล้วขวดจิโร่นะ แต่งเอาเอง มาก็ได้แต่งเอาเอง ลูกบ่อยู่
บ่มีกระสอบใส่
กระสอบใส่อันแพมเพิร์สอีลอยบ่ เด้กระสอบในแจนะ เอาโลด ข่อยกับลูกบ่อยู่เนาะ แซงข่อยไปถิ่มมันได้แพมเพิร์สกะ เจ้าลงมาเจ้าจังเอาขึ้นไปเลย ไปถิ่มให้เลย เอากอดกอดเข้ามา
พอไปครับ ไปเวียกก่อนเด้ออีลอยเด้อ หาเงินซื้อนมให้อีลอยก่อนเด้อ เด้อ พอไปเวียกก่อน พอมากันเบิ่งลูกคิงอีลอยคือแฮมแท้
แม่นซะบ่ แท้หัวใหม่จะว่าเห็นบ่ มันเป็นอันนี้
เด้อลอยเด้อ ดมแม่มันหรือ
อยากดมแม่หรืออยากดมลูก
ได้เมื่อได้บ่นี่
เออ สินุ่งโสงขาสั้นนะ
บ่ได้ส่งอยู่นอก
เออ
พี่น้อง โอ้ย เครื่องพี่น้องเอ้ย
อะโกยเฮ้ยเอ้ย
มาก็บ่พอ บ่มีหยังบ่ได้ตา
สิมีหยัง
มาก็บ่พอคืนซ้ำ
บ่พอฮอดมื้อ เอาแม่ต้มหน่อไม้นี่ เอาบ่สิเอาให้นี่
ซ้ำยาม
ลูกก็กินนมแล้วก็หลับ ก็จักหน่อยก็ตื่น ข่อยเลยว่าเพิ่นมา ข่อยสิซักผ้าอ้อมผ้าผง
เอ้า ลืมแล้วนะ
ลืมหยัง
ผ้าอ้อมนะ
เออ กับสอบแพมเพิร์สใส่แล้วนะ ไปเอา
เพิ่นสิเอา
ของกินนี่เด้ซะ
ใส่กระตารถก่อน
ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาบ่พอเท่าใดเพราะว่า ตายแล้ว เฮ็ดเวียกบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ โอ้ย ได้สิได้อีหยังแบบนี้ บ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ยังบ่พอ กลางคืนก็บ่ได้อยู่
เออ
เลิกจักโมงแต่ละมื้อ
10 โมง ลางเทื่อก็ 9 โมง ลางเทื่อก็ 11 เมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้
ค่อยได้ บ่แม่นสิพาพะลุพะลานเด้อขับรถนะ ลอยพ่อเมือได้ลูก
ลอยเอ้ย อย่าแอมแม่เด้อ แม่แฮงอยู่ผู้เดียวนะ พ่อบ่พาไป เมื่อพี่น้อง
ไปไป ค่อยเด้อ ฮะ เมือแล้วพี่น้อง ปี๊บ มาคืนนี่ก็โจนเดิก ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง เมือแล้วบัดนี้ ปี๊บ คิดว่าถ้าคงว่าเพิ่นมามื้อนี้เลย สิให้เพิ่นเอาลูกให้ก่อน ว่าสิเฮ็ดเวียก สิซักผ้าอ้อม ผ้าอ้อมวานนี้บ่ได้ซักจักผืน เมื่อวานนี้นางแทหัวใหม่แล้ว นางก็บ่ค่อยอยู่ คืนนี้นางก็ไห้แอบ พ่อมา ว่าสิให้พ่อเอาลูกสิซัก เมือแล้วเด้ ผู้ ว่างๆ ผู้ ผู้ จ้อย แล้ว <laughs> ได้แต่แนมทางพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด หน้าที่เวียกงาน มาบ่พอคาวได้เมือแหละ โอ้ย บ่จักแนวสิเว้าพี่น้อง เมื่อย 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 เมื่อยใจ บ่จักแนวสิเว้า ลูกไห้แหละ เอาลูกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้กินนมแล้วก็นอนต่อพี่น้อง นอนต่อก็นางนอนบ่เฮิงดอก นางเดี๋ยวนี้นางเห็นหุงคักแล้วนางนอนบ่เฮิงพี่น้อง นางมีแต่หลิ้น หลิ้น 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 หลิ้นแล้วก็อยาก หลิ้นแล้วก็อยาก เสียได้แล้วพี่น้องเอ้ย พ่อลงมาหากับลูกยังบ่ทันเห็นหน้าพ่อ พ่อก็ได้กลับเมือ ตอนลงมาลูกก็หลับ ตอนเมือลูกก็ยังบ่ทันได้ตื่น ก็ได้เมือแล้ว พ่อก็ยังบ่ได้ชื่นชมลูกเต็มที่ มาลูกก็หลับปะ เมือลูกก็บ่ทันได้ตื่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยใจ เฮาน่ะบ่ได้แม่นว่าจ่อยย้อนอึดอันกินดอกพี่น้องเอ้ย จ่อยย้อนมีความคิด คิดฮอด คิดฮอดกัน คันได้อยู่นำกัน คนน่ะ อิ่มกายบ่อิ่มใจก็คือเก่าแหละพี่น้อง คันเถิงสิอันอิหยังก็ตามเนาะ ต้องเพียบพร้อมเบิดคู่อย่างพี่น้อง มันจั่งสิอุดมสมบูรณ์ เฮากินอิ่มอยู่ แต่เฮาก็มีความคิด คิดฮอดนั่นแหละ คิดไปแหละ เฮ็ดจั่งใดแหละ ก็จ่อยคือเก่า บ่แม่นว่าเฮาจ่อยแล้วนี่นะ เฮาตุ้ยแล้วน้ำหนักเฮาขึ้น แบบแต่เก่าเฮาก็บ่ได้ตุ้ยเด้พี่น้อง เฮาก็จ่อยคือกัน แต่กี้เฮายังจ่อย เฮาตุ้ยขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย เมื่อยใจพี่น้องเอ้ย แทบสิบ่มีเวลาได้มาหา คือนี้แหละมาค่ะ ได้เมือ ทิดก่อนก็บ่ได้มา ทิดละเทื่อมาก็ทั้งยาก ขนาดทิดละเทื่อยังว่าโดนแล้ว บัดนี้แฮงเต็กบ่ได้มาแฮงกะเต็ก โอ้ย เมื่อย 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 คันบ่ได้เอาหยังให้ลงก็มื้อนี้ก็แสดงว่ายุ่งยากเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง จั่งใดก็ตามพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้อง อย่าพอปบปะกันไปไส อยู่ให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หากยังดีได้กำลังใจจาก FC พี่น้อง ก็ยังดีอยู่ ขอบบุญขอบมกขอบใจหลายๆ เนาะ ได้กำลังใจจาก FC นี่แหละ บ่เหงาพี่น้อง บ่เหงานำ FC พอได้เว้าได้ว่านำ FC นี่แหละ คันเฮาบ่ได้อันลงยูทูบให้เบิ่ง เฮาก็มีความคิด แฮงกะเต็กคิดหลายพี่น้องเอ้ย ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชม ได้เว้าได้ว่า ได้เห็นกำลังใจจาก FC ก็มีแฮง มีแฮงอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ไคกว่า ไคกว่าบ่ได้ลง คันผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือเก่าแหละเนาะ ผู้อยู่ที่เบื้องหน้าเบื้องหลังพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนแหละ FC ค่ะ ที่คอยให้กำลังใจเฮา ที่คอยดันเฮาเนาะ โอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ถ้ามื้อนี้บ่มีหยังให้เบิ่งให้ชมก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง คือเห็นนี่แหละ ความยุ่งยากของเฮามันมีหลายพี่น้อง คือผัวก็ลงมากะแนวนี้แหละ เมือแหละเด้ เฮาก็สิได้เฮ็ดหยังบัดนี้ ผู้เอาลูกให้ก็ยาก พ่อแม่ก็เวียกไผเวียกมันพี่น้อง ถ้าพ่อก็เมื่อย งัวมออีก โอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิมาจ่มหยังให้ฟังอีกแล้ว ไปเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่คิดเอาความยุ่งยากของเฮามันมีหลายพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณที่ให้กำลังใจเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ลืมบุญคุณพี่น้องเอ้ย จักเฮาบ่ฮู้สิตอบแทน FC แนวใดแหละ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้สนับสนุน ผู้ช่วยดันเฮาแนวใดเนาะ เฮาก็คิดอยู่ในใจอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ขอบคุญขอบคุณหลายๆ